สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์นะครับขอสันติสุขของพระเจ้าที่จะดำรงอยู่กับพี่น้องทุกๆท่านในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่คุณหมอพยาบาลผู้ที่มาใช้บริการที่ได้ยินเสียงนี้อยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่า วันนี้ชื่อหัวข้อฟังดูแปลกหน่อยเป็นภาษาอังกฤษนะฮะคือผมไปเห็นใน หนังสือที่ขายอยู่ใน Amazon ก็ดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีชื่อหัวข้อเนี่ยนะ The Quiet Hero นะครับซึ่งความหมายของมันเนี่ยหมายถึงว่า วีรบุรุษที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักนะครับคนดีที่ทำงานอยู่เบื้องหลังหรือถ้าเกิดพูดแบบภาษาชาวบ้านคนไทยหน่อยก็คือคนที่ปิดทองหลังพระนะครับก็คือว่าคนไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำสิ่งที่ดีๆเอาไว้นะครับก็ต้องบอกว่ายุคสมัยของเราเนี่ยเรามีทั้ง Facebook Instagram นะครับ YouTube นะครับเราชอบประชาสัมพันธ์ตัวเองใช่ไหมครับซึ่งไม่ได้ผิดนะครับ คือผมก็มีนะ <laughs> ผมมี Facebook มี YouTube นะครับแล้วก็มี Instagram มี TikTok ด้วยนะก็คือประชาสัมพันธ์ในความคิดอุดมการณ์แล้วก็สิ่งที่เราสอนนะครับซึ่งสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็มักจะชอบให้คนอื่นเนี่ยชื่นชมเรานะครับก็สังเกตไม่ยากเวลาเราโพสต์ Facebook ลงไปถ้าเกิดไม่มีใครมาคอมเมนต์เลยเนี่ยจะหงุดหงิดทันทีนะว่าเอ้ยทำไมไม่มีใครมาดูเลยหรือว่าไม่มีใครคอมเมนต์อะไรเราเลยนะครับวันนี้อยากจะเชิญชวนพวกเราเนี่ยนำมาทำความรู้จักนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นวีรบุรุษที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักแต่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าและทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ได้พระธรรมบัญญาจารย์ตอนนี้เป็นตอนที่ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วที่ผมได้เทศนาไปนะครับครั้งล่าสุดนะครับพระธรรมบัญญาจารย์เราเชื่อกันว่าถูกเขียนโดยกษัตริย์ซาโลมอนนะครับหรือแล้วก็ทีมงานที่เป็นผู้ที่รวบรวม ข้อความที่เกี่ยวข้องกับสติปัญญาเอาไว้นะครับในวันนี้เนี่ยเป็นตอนที่กษัตริย์ซาโลมอนเนี่ยได้พูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับในสถานการณ์ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าจะเป็นการเล่าเรื่องจริงแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อของคนที่ถูกเล่าว่าเขาเป็นใครนะครับเราเริ่มต้นอย่างนี้นะครับอยากจะให้เรามีโอกาสได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งคนนี้เป็นคนดังมากเนลสันแมนเดลานะครับแต่ก่อนที่เขาจะดังเนี่ยเขาเคยเป็น The Quiet Hero มาก่อนนะครับเขาคือคนที่ถูกลืมนะครับถามว่าเขาเป็นใครเนลสันแมนเดลานะครับถ้าเกิดเราดูในรูปนี้นี่คือธนบัตรของประเทศแอฟริกาใต้นะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาต่อสู้เพื่อเสรีภาพของเรื่องของการแบ่งแยกชนชั้นแล้วก็การเหยียดสีผิวนะครับต้องบอกว่าในสมัยของเขานะครับการเหยียดสีผิวหรือว่าการแบ่งชนชั้นว่าคนขาวปกครองคนดำเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาในสมัยนั้นนะครับดังนั้นก็ไม่ค่อยมีคนกล้าเรียกร้องคนเกิดมาเป็นคนผิวสีนะครับ เชื้อชาติตระกูลไม่เหมือนกับคนผิวขาวเนี่ยก็รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยต้องยอมรับสภาพสังคมอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเนลสันแมนเดลาเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับแล้วก็การต่อสู้ของเขาเรียกร้องของเขาเนี่ยเกิดผลกระทบยิ่งใหญ่นะครับคือถูกขังคุก 27 ปีนะฮะ เราถ้าเกิดเราต้องต่อสู้เพื่ออุดมการณ์อะไรบางอย่างนะครับรัฐบาลก็จับเขาไปเพราะเป็นแกนนำนะครับเอาไปอยู่ในเรือนจำ 27 ปีก็ไม่ได้พบเจอผู้คนนะครับจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ได้ออกมา นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดเราเป็นคนหนึ่งที่มีอุดมการณ์อะไรบางอย่างนะครับเรียกร้องความยุติธรรมอะไรบางอย่างแล้วต้องแลกมากับอิสรภาพถึง27 ปีเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรคุ้มค่าหรือไม่นะครับแต่เนลสันแมนเดลาเองเนี่ยเขาก็รักษาความตั้งใจเอาไว้นะครับขนาดถูกปล่อยตัวมาแล้วคนที่เป็นศัตรูกับเขาคู่กรณีกับเขาก็บอกว่าคุณคงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าคนที่มีอุดมการณ์ก็จริงแต่ถูกจองจำถูกแช่แข็งถูกฟรีซเอาไว้ถึง27 ปีนะครับอุดมการณ์ไม่น่าจะเหลือหลอละความตั้งใจไม่น่าจะเหลือละแต่ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับชีวิตของเขาก็เป็นพยานก็คือเขาสามารถกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อจะปลดแอกนะครับความเหลื่อมล้ำทางสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีผิวสีต่างกันนะครับและอย่างที่เราทราบเขาเป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของประเทศแอฟริกาใต้นะครับนี่คือเรื่องราวของ The Quiet Hero นะครับวีรบุรุษที่ไม่เป็นที่รู้จักแต่วันหนึ่งพระเจ้าได้อวยพรเขาแล้วเขากลายมาเป็นผู้นำฝ่ายทั้งประเทศและฝ่ายจิตวิญญาณของคนประเทศแอฟริกาใต้นะครับวันนี้อยากจะนำเสนอพวกเราเกี่ยวกับพระคำของพระเจ้าด้วยกันในข้อ 13 ถึง 18 ในบทที่ 9 ของธรรมบัญญาจารย์นะครับ The Quiet Hero is wise นะครับหมายถึงว่า เมื่อเราจะเป็น คนที่ เป็นวีรบุรุษนะครับถึงแม้ว่าเราไม่เป็นที่รู้จักก็ตามนะครับมีคุณลักษณะประมาณ 3 ประการด้วยกันที่เราจะต้องเรียนรู้ คุณลักษณะประการแรกก็คือเราต้องเป็นคนมีปัญญานะครับคำว่ามีปัญญาเนี่ยไม่เหมือนกับการมีสติปัญญา ในความเข้าใจของเราสติปัญญา intellectual ที่เวลานักจิตวิทยาเนี่ยเราก็ต้องไปวัดนะฮะไม่รู้ตอนสอบแพทย์คุณหมอต้องวัด IQ ไหมฮะนะมันจะมีข้อสอบ MMPI ใช่ไหมฮะวัดบุคลิกภาพนะครับคุณหมอพยาบาลบางคนก็จะเคยผ่านมาแล้วนะครับผมเป็นนักจิตวิทยาเนี่ยก็จะต้องไปทำแบบทดสอบเหล่านั้นนะครับเพื่อดูว่าคุณหมอเนี่ยที่มีหน้าที่เกี่ยวกับชีวิตผู้คนเนี่ยเขามีจิตวิปลาสไหมนะครับคืออันตรายครับคือมีความสามารถมีมีดหมอนะครับแล้วก็ไปอยู่กับคนไข้เนี่ยถ้าจิตใจไม่ปกติก็ไม่ได้นะครับคราวนี้คำว่ามีปัญญาตรงนี้มันหมายถึงการที่เราเข้าใจถึงการดำเนินชีวิตนะครับพระคำของพระเจ้าบอกกับเราอย่างนี้นะครับบอกว่าข้าพเจ้าเห็นเรื่องสติปัญญานะครับกษัตริย์โซโลมอนบอกว่าเขาเห็นเรื่องสติปัญญาในเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับภายใต้ดวงอาทิตย์หมายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับและเขาเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่โตคำว่าเรื่องใหญ่โตหมายถึงเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสนใจเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ รู้อย่างหนึ่งก่อนนะครับคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกลืม เป็นเรื่องที่ถูกลืมนะครับเดี๋ยวเรื่องที่เราจะฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องที่คนคนหนึ่งที่ถูกลืมไปแต่กษัตริย์โซโลมอนบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรครับเขาบอกว่า ยังมีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งสังเกตคำนะฮะเล็กๆนะฮะเล็กๆเมืองหนึ่งมีคนอยู่ในเมืองนั้นน้อยคน แล้วมีมหาราชามาตีเมืองนั้นและล้อมเมืองนั้นไว้และสร้างเครื่องล้อมไว้ล้อมเมืองไว้รอบรอบเมืองนะครับหมายความว่ามันมีความแตกต่างเมืองเมืองหนึ่งเป็นเมืองขนาดเล็กคนน้อย นะครับและเขาเปรียบเทียบกับคู่กรณีของเขาคือมหาราชาคำว่ามหาราชา The Great เนี่ยนะครับหมายถึงกษัตริย์ที่มีกองทัพขนาดใหญ่ประเทศขนาดใหญ่นะครับไม่เพียงแค่นั้นสถานการณ์เนี่ยยังตึงเครียดขนาดที่ว่า ประเทศขนาดใหญ่เนี่ยมันล้อมเมืองไว้แสดงว่ากำลังคนเยอะแยะเต็มไปหมดไม่เพียงเท่านั้นนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือล้อมรอบเมืองนะครับแสดงว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ทำไมครับฉุกเฉินมากๆเลยนะครับพวกเราเนี่ย เคยอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตในชีวิตบ้างไหมครับ เวลาที่เกิดวิกฤตเนี่ยก็เหมือนกับคำพูดของคนบอกว่าวิกฤตก็สร้างวีรบุรุษนี่เป็นเรื่องจริงนะครับเวลาที่เกิดวิกฤตการขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนแต่ละคนเนี่ยธาตุแท้และวิธีการแสดงออกของเขาเป็นอย่างไรเราจะรู้จักคนต่อเมื่อในยามวิกฤตนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ พระคัมภีร์ก็ได้บอกกับเราว่าในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่ามันมืดแปดด้านอย่างนี้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าคนในเมืองนั้นไม่มีทางออกแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดสิ่งที่อยู่ในข้อ15นะครับเราอ่านด้วยกันดีไหมครับข้อ15 1 2 3มีชายฉลาดแต่ยากจนอยู่คนหนึ่งและชายคนนี้ช่วยเมืองนั้นไว้ให้รอดด้วยปัญญาของตนแต่หามีใครจดจำรำลึกถึงชายยากจนคนนี้ไม่ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านแล้วคุณอยากเป็นเหมือนชายคนนี้หรือเปล่านะครับคือผู้ชายคนนี้ฉลาดมีปัญญานะครับมีปัญญาเข้าใจวิธีการจัดการกับปัญหานะครับแต่ยากจนคำว่ายากจนตัวนี้คงหมายถึงไม่มีชื่อเสียงไม่มีตำแหน่งแล้วก็ไม่มีสถานะทางสังคมนะครับคนคนนี้ที่ไม่เคยมีใครสนใจเป็นคนที่ถูกมองข้ามไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนที่สามารถมาจัดการปัญหาได้เขากลายเป็นคนช่วย ทุกคนในเมืองให้ทำไมครับรอดด้วยปัญญาของตัวเองแต่ผลตอบแทนที่เขาได้รับคือทุกคนลืมเขาหมดเลยไม่ให้เครดิตเขาเลยนะครับพี่น้องที่รักครับพระคัมภีร์กำลังสอนเราว่า พระเจ้าหนุนน้ำใจเราว่าเมื่อเราอยากจะทำความดี เมื่อเราอยากจะเป็นคนที่มีอุดมการณ์ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ชื่อเสียงเกียรติยศความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้ามีไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับแต่ไม่ควรเป็นแรงจูงใจในการทำความดีของเรานะครับเราควรทำความดีด้วยแรงจูงใจว่าเราอยากช่วยเหลือผู้อื่นดังนั้นปัญญาคนที่มีปัญญานะครับคนที่เป็น Quiet Hero นะครับหรือว่าคนที่อาจจะถูกลืมไปจำเป็นต้องมีปัญญาหมายถึงว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้สิ่งที่เรามีอาจจะไม่ได้หมายความว่าเราต้องเรียนสูงนะครับแต่สิ่งที่เรามีของประทานความสามารถที่เรามีเนี่ยในการทำไมครับช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่นเราลองคิดง่ายๆอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำอาชีพเป็นแม่บ้านนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยสมมติเราดูแลชั้น1นะครับมีอีกคนหนึ่งดูแลชั้น2ชั้น3ระหว่างที่เราเดินขึ้นบันไดไประหว่างชั้น1กับชั้น2นะครับไปเจอเศษแก้วแตกเราอาจจะคิดว่าอันนี้มันนอกพื้นที่ นะครับทำไปก็ไม่มีใครรู้ว่าเราทำแถมทำไปแล้วไอ้คนที่รับผิดชอบจริงๆก็ไม่เหนื่อยไม่ได้ทำใช่ไหมฮะเราอาจจะทิ้งมันเอาไว้ก็ได้แต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นอันตรายนะแล้วถ้าเกิดคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยสามารถที่จะเหยียบแก้วตำขาได้อันตรายนะครับเขาจึงเลือกทำไมครับกวาดและเก็บเศษแก้วนั้นไปนะครับถามว่ามีคนรู้ไหมไม่มี แต่สิ่งที่เขาทำมีประโยชน์ไหมมีอย่างมากนะครับจะมีอีกหลายหลายคนที่ไม่ต้องรับทุกเวทนาจากการที่โดนแก้วบาดอันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีสถานการณ์แบบนี้ในชีวิตแทบตลอดเวลาเลย พี่น้องที่รักครับหนุนน้ำใจพวกเรานะครับเราลงไปทำงานนะครับเรามีผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราทำนะครับเราควรได้รับคำชมเชยเมื่อเราทำความดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีสถานการณ์บางสถานการณ์ที่ท้าทายเราให้เราทำสิ่งที่ดีโดยที่ไม่มีใครเห็นผมอยากจะหนุนน้ำใจว่าพระคัมภีร์กำลังหนุนน้ำใจว่าเราควรทำสิ่งนั้นเพราะสิ่งนั้นจะเป็นสามารถเป็นพรกับผู้คนได้อย่าเพียงแต่ทำเพราะว่ามีคนเห็นหรือว่าจะได้รับชื่อเสียงหรือผลตอบแทนเท่านั้นนี่คือสิ่งที่พระคำของพระเจ้าหนุนน้ำใจเรานะครับ ประการต่อมาก็คือไม่เพียงแต่เป็นคนที่มีปัญญานะเท่านั้นนะครับ The Quiet Hero เนี่ยยังต้องเป็นคนที่ทำไมครับ is humble หรือว่าถ่อมสุภาพถ่อมตนนะครับเป็นยังไงนะครับพระคัมภีร์บอกกับเราอย่างนี้บอกว่า แต่ข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าที่นี่คือกษัตริย์โซโลมอนหรือคนเขียนนะครับปัญญาจารย์เนี่ยสติปัญญาก็ดีกว่ากำลังวังชาจริงหรือเปล่าครับ สติปัญญานี่ดีกว่ากำลังวังชาไหมครับในยุคสมัยของเขาเนี่ยต้องบอกว่าคนไม่ค่อยพูดกันเรื่องสติปัญญาเนาะใครมีกองทัพมากกว่าใครแข็งแรงกว่าคนนั้นก็ทำไมครับได้สิ่งที่ตัวเองต้องการไปนะครับแต่คนเขียนบอกว่าข้าพเจ้ามองเห็นจากคนที่มีปัญญาที่สุดคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะสติปัญญาดีกว่ากำลังวังชาถึงแม้นะถึงสติปัญญาของชายคนนั้นถูกดูแคลนคือไม่ให้ความสำคัญ และถ้อยคำของเขาไม่มีใครฟังก็ตามที แต่สติปัญญาก็ยังดีกว่ากำลังวังชา หมายความว่า พี่น้องที่รักครับบางครั้งสิ่งที่เราตั้งใจดี ข้อเสนอดีๆการทำสิ่งดีๆเพื่อ ครอบครัวของเราเพื่อ หน่วยงานของเราเพื่ออะไรก็แล้วแต่อาจจะมีหลายครั้งที่คนทำไมครับมองข้ามความคิดเห็นของเราไป มันสามารถบั่นทอนกำลังใจเราได้นะครับถูกไหมครับบั่นทอนกำลังใจได้เสนอสิ่งดีๆไปไม่เห็นตอบสนองทำเรื่องดีๆไปคนเฉยๆมันมีแนวโน้มทางหลักจิตวิทยาว่าเราจะทำสิ่งนั้นน้อยลงเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่วันนี้พระคำของพระเจ้าท้าทายเราว่า ให้เราทำสิ่งนั้นต่อไป การทำความดีโดยแม้ว่าคนอื่นมองข้ามตัวเราไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะบทบาทใดนะครับแน่นอนนะครับคนเราเนี่ยถึงแม้เราจะบอกว่าคนเท่าเทียมกันแต่โดยสภาพสังคมจริงๆเนี่ยเราก็รู้ว่ามีการเปรียบเทียบกันในสังคมไม่น้อยเหมือนกันนะครับมีความเหลื่อมล้ำไม่น้อยเหมือนกันแต่เราควรจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับและการที่เราไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยไม่เพียงแต่ว่าเราอยู่ในสถานภาพที่สังคมที่สูงแล้วไม่ดูถูกคนอื่นเท่านั้นไม่ว่าเราอยู่ในสถานภาพสังคมแบบไหนก็แล้วแต่พี่น้องที่รักครับการที่เรายังคงยึดมั่นและทำสิ่งที่ดีถึงแม้ว่าคนมองไม่เห็น นะครับ นั่นเป็นความถ่อมสุภาพเป็นการตั้งใจและเป็นการรักษาอุดมการณ์ของเราไว้อย่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือดีน้อยลง เพียงเพราะว่าคนมองไม่เห็นสิ่งที่เราทำเอเมนไหมครับ นะครับผมหนุนน้ำใจพวกเรานะครับพวกเราทุกคนมาทำงานสาธารณสุขในองค์กรแบบนี้นะครับ ที่ต้องการช่วยเหลือชีวิตคนอื่นผมค่อนข้างเชื่อว่าเราส่วนใหญ่มาด้วยอุดมการณ์และหัวใจนะครับคิดตอนแรกเราอยากเป็นพยาบาลเพราะอะไรเป็นหมอเพราะอะไรนะครับเรียนยากจะตายนะอดหลับอดนอนนะครับอาชีพไม่ได้สบายเลยนะฮะโอเคขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็ให้เรามีค่าตอบแทนเลี้ยงดูครอบครัวได้แต่ผมเชื่อว่าแรงจูงใจแรกที่เราต้องการมาทำงานแบบนี้นะครับสนับสนุนหน่วยงานนี้ เพราะว่าเรามีอุดมการณ์บางอย่างกับชีวิตของเรา ดังนั้นหนุนน้ำใจนะครับคนมองข้ามความดีของเรามองไม่เห็นสิ่งดีๆที่เราเสนออย่าลดทอนความดีของตัวเองครับทำดีที่สุดต่อไปนะครับวันหนึ่งวันใด วันเป็นวันของเราที่พระเจ้าจะอวยพรเราพระเจ้าจะยกเราขึ้นนะครับเพื่อให้เราได้รับการอวยพรและเป็นพรมากขึ้นเหมือนที่เนลสันแมนเดลานะครับคิดว่าตัวเองคงตายในคุกแน่นอนนะครับแต่วันหนึ่งเขาก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของประเทศแอฟริกาใต้นั่นคือการที่เราต้องถ่อมสุภาพการถ่อมสุภาพคือยินดีให้คนอื่นมองข้ามเราแต่ความตั้งใจของเราทำไมครับยังคงเต็มเปี่ยมเสมอนะครับประการสุดท้ายนะครับ The Quiet Hero นะครับ Speak softly but powerfully นะครับเมื่อก่อนมีเพลง ที่เขาร้องอะ Tell me softly นะผมจำไม่ได้แล้วนะต้องถามคุณหมอนะคุณหมอน่าจะจำได้นะครับเพลงภาษาอังกฤษนะครับคือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ คนส่วนใหญ่นะครับถูกสังคมสอนว่าเวลาเราอยากจะพูดให้ใครตั้งใจฟังเราอะ เราต้องเสียงดังไอ้คำว่าเสียงดังเนี่ยไม่ใช่แค่เสียงนะครับแต่หมายถึงอำนาจด้วย นะครับบางครั้งเรารู้สึกแบบนี้มีอำนาจคนถึงฟังมีตำแหน่งคนถึงฟังถ้าฉันเสียงดังข่มขู่ตะคอกโวยวายหน่อยคนถึงฟังใช่ไหมครับเหมือนกับเวลาเราไปกินร้านไอศกรีมร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรก็แล้วแต่ในห้างสรรพสินค้าได้รับบริการไม่ดีหงุดหงิดใจก็ตบโต๊ะแล้วครับเรียกผู้จัดการมาแล้วเสียงดังเหมือนกับมีสิทธิอำนาจนะครับแต่พระคัมภีร์กำลังบอกกับเราไม่ใช่นะ การที่เราจะเป็นคนที่ดีเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่ที่การที่เราเสียงดังใช้สิทธิอำนาจหรือใช้อำนาจ 17 18 บอกกับเราอย่างนี้นะครับเราตั้งใจอ่านไปทีนี้มันมีคำแปลกๆอยู่นะครับถ้อยคำของคนฉลาด ถ้อยคำของคนฉลาดซึ่งได้ยินในที่สงัดหมายถึงที่เงียบ นะครับคือพูดง่ายๆคือว่าแทบไม่มีใครได้ยินนะครับ ดีกว่าสิงหนาฏสิงหนาฏคือเสียงดังนะเสียงดังนะครับสิงหนาฏเวลาคำรามนะของผู้ครอบครองคนเขลา พูดง่ายๆก็คือว่า คนโง่นะครับที่พูดแบบตรงไปตรงมานะคนโง่ที่มีอำนาจถึงแม้เขาจะพูดเสียงดังแค่ไหนก็ไร้คุณค่า กว่าคนที่พูดถ้อยคำแห่งสติปัญญา นะครับถึงแม้ว่าไม่เป็นที่รู้จักก็ตามหนุนน้ำใจพวกเราครับ ชีวิตของคนสมัยนี้นะครับเราชอบก้าวตามคนที่มีประสบความสำเร็จนะครับถึงแม้ว่าเขาจะสอนอะไรที่มันดูแปลกๆบิดเบือนไปจากความดีอุดมการณ์ก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้พระคัมภีร์กำลังเตือนสอนเราว่าอย่าลืมอุดมการณ์ในชีวิตของเราอย่าลืมศีลธรรมในชีวิตของเราอย่าลืมจรรยาบรรณในวิชาชีพของเราอย่าลืมความดีในชีวิตของเราที่เราจะต้องทำไมครับก้าวเดินไปแม้ว่าคนอาจจะรู้สึกว่ามองข้ามไม่สนใจแต่เรายังคงพูดต่อไป พูดต่อไปไม่ต้องพูดด้วยความโกรธไม่ต้องพูดเสียงดังขึ้นนะครับอยากให้เขาได้ยินแต่ว่าการพูดให้คนอื่นได้ยินคือการที่พูดอย่างนั้นอย่างสม่ำเสมอมั่นคงตรงไปตรงมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตนั่นคือการรักษาความเป็นตัวของตัวเองนะครับ สติปัญญาดีกว่าเครื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ อาวุธสงครามแต่คนบาปคนเดียวย่อมบั่นรอนความดีเสียเป็นอันมากได้ พระคัมภีร์ตรงนี้สรุปกับเราบอกว่าเฮ้ยคนคนเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงคนสังคมได้นะคนคนเดียวนะครับเปลี่ยนแปลงสังคมได้พยาบาลดีๆคนเดียวเปลี่ยนแปลงฝ่ายของเราให้ก้าวหน้าได้คุณหมอดีๆคนหนึ่งสามารถทำให้ชีวิตของคนเปลี่ยนได้นะครับเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดเจ้าหน้าที่รับรถการทำงานอย่างเต็มที่ของเขาดูแลคนอื่นด้วยความสามารถสุดความสามารถของเขาเต็มที่กับงานของเขามันเปลี่ยนแปลงสังคมได้นะพี่น้องว่าจริงไหมครับ เป็นเรื่องจริงนะครับเอาแค่เข้าห้องน้ำถ้าเกิดมีอะไรนิดๆหน่อยๆเราบางทีเราก็ขยะแขยงไม่กล้าเข้าเคยเข้าห้องน้ำในปั๊มไหมครับ ต้องเคยบ้างแหละนะเวลาเราไปค่ายนะครับมันไม่ได้สะอาดทุกปั๊มถึงแม้จะเขียนว่า ห้องน้ำปั๊มนี้สะอาด <laughs> แต่มันไม่สะอาดทุกปั๊มนะครับแล้วพอเข้าปุ๊บเนี่ยไอความอยากที่จะเข้าห้องน้ำบางทีมันหดเลยนะฮะหดเหลือนิดนึงว่าเดี๋ยวเราอดทนนิดนึงจะถึงรีสอร์ทแล้วนะก็เป็นไปได้นะครับวันนี้นะครับพระคัมภีร์กำลังบอกกับเราว่าสิ่งดีๆที่เราทำไม่ว่าจะเล็กน้อยในสายตาคนอื่นอย่างไรนะครับสิ่งนั้นสำคัญเสมอนะครับถ้าผมขอสรุปเป็น3เรื่องนะโอ้โหเล็กไปหน่อยนะฮะ recap main point นิดหนึ่งว่าประการที่1ก็คือ The Quiet Hero นะครับวีรบุรุษถึงแม้ว่าเราไม่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแต่การที่เรามีปัญญาสำคัญการให้ความสำคัญกับปัญญามีคุณค่ากว่าชื่อเสียงและความมั่งคั่งแปลความว่าอย่างนี้นะครับถ้าคริสเตียนนะครับปัญญามาจากพระวจนะของพระเจ้า ปัญญามาจากพระวจนะของพระเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระวจนะของพระเจ้าดีกว่าการทำตามใจตัวเองหรือกระแสสังคม นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์สอนนะครับพวกเราหลายๆคนถึงแม้ไม่เป็นคริสเตียนเราก็มีหลักจริยธรรมหลักจรรยาบรรณในการดำเนินชีวิตสิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญกับเราอยู่หรือไม่พระคัมภีร์หนุนใจว่าให้เรายึดสิ่งนั้นประการที่2นะครับ ต้องถ่อมสุภาพแม้ถูกมองข้ามนะครับคือเวลาเราถูกมองข้ามเรามักจะโมโหนะครับ พวกเราเป็นไหมครับใครไม่ให้เกียรติเราเราก็ไม่อยากให้เกียรติคนนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าพระคัมภีร์หนุนใจว่าเรายังคงเป็นคนที่ถ่อมสุภาพนะครับทำความดีอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าคนมองไม่เห็นก็ตามและสุดท้ายนะครับ ก็คือว่าคนที่เป็น The Quiet Hero เนี่ยสื่อสารนะครับ ผ่านความเงียบอันเข้มแข็งหมายความว่า พูดอย่างต่อเนื่องในถ้อยคำเดิมของเขานะครับยึดหลักอุดมการณ์ยึดความดีมากกว่าใช้อำนาจสิทธิและเสียงอันดังของเขา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้เราลงไปนะครับถึงแม้ว่าความดีที่เรากำลังจะทำนะครับตั้งใจทำอาจจะมีคนมองข้ามหรือไม่มีใครเห็นเรายังคงรักษาความดีนั้นต่อไปและผมเชื่อแน่ว่าพระเจ้าจะไม่ทรงดูดายเหมือนกับผู้ชายคนนี้ ชายยากจนที่ไม่มีใครระลึกถึงเขาแต่คนที่ระลึกถึงเขาคือกษัตริย์ซาโลมอนที่เขียนพระคัมภีร์เล่มนี้ขึ้นมาและพระเจ้าผู้ทรงดลใจให้ปัญญาจารย์บันทึกเรื่องราวของชายคนนี้เป็นบทเรียนในชีวิตให้กับเราความดีของเราจะไม่มีวันถูกลืมครับให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแด่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเรื่องราวของวีรบุรุษที่ไร้ชื่อเสียงไม่เป็นที่รู้จักเป็น The Quiet Hero ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดที่เราทั้งหลายทุกๆคนเติบโตขึ้นเราต้องการเป็นที่ยอมรับแต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราจะยึดมั่นในความดีพระวจนะพระคำของพระเจ้าจริยธรรมจรรยาบรรณในการดำเนินชีวิตเพื่อเราจะมีชีวิตที่มั่นคงในอุดมการณ์และความเชื่อศรัทธาของเรามากกว่า ไหลตามกระแสค่านิยมและ ชื่อเสียงอำนาจเกียรติยศขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่กับเราเพราะเรารู้ว่าเนื้อหนังของเรานั้นอ่อนแอเราไร้เรี่ยวแรงและไร้กำลังถ้าเราเผลอไผลหรือเราโอนอ่อนผ่อนตามสิ่งเหล่านั้นขอพระเจ้าให้เรามีกำลังเข้มแข็งที่เราจะสามารถทำสิ่งที่ดีเพื่อผู้คนได้ขอพระเจ้าอวยพรการรับใช้การทำงานของพี่น้องโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนใน วันนี้และตลอดทั้งวัน ขอพระเจ้าเมตตาที่ทุกสิ่งจะมีประสิทธิภาพเต็มไปด้วยสติปัญญาและการอวยพรจากพระองค์ข้าพระองค์ทูลขอการพิทักษ์รักษาให้ทุกคนอยู่ในร่มพระคุณแห่งความรักมั่นคงของพระองค์อธิษฐานร่วมกันด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ปุถุชน พ้นราคี อาเมนขอพระเจ้าให้พรพี่น้องครับ